พระเจ้าผ่านทางออนไลน์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ลงไปในน้ำลึกแห่งความเชื่อ เพื่อว่าชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่เป็นพรกับคนอื่น เป็นภาชนะที่พระเจ้าจะใช้อย่างเกิดผล
วาดให้เป็นมันเด็กวาด
และพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเราได้อย่างมากและทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เมื่อถึงวันนั้นจะบอกได้ว่า
หัดวาด
รู้อย่างนี้ ลงไปตั้งนาน เปโตรนี่อยากจะจับปลาแบบนั้นเลย เพราะไม่ต้องเหนื่อย
เปโตร เปโตร
หาปลาคืนอย่างรุ่ง พระเยซูบอกแค่ว่าหย่อนอวนลงข้างเรือ แค่นี้ แต่ว่านั่นที่น้ำลึกที่มีพระเยซูอยู่ด้วย ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะไม่เดินน้ำตื้นๆแล้ว เราจะเดินน้ำลึกและทุกๆวันเนี่ยผมจะส่ง